ข้าวขาหมูพิเศษ พิเศษหนักๆอืมไข่ น่าทานไหมคะทุกคน นี่หนิงตุ๋นขาหมูไว้ค่ะทุกคน เดี๋ยวจะเอาไปบ้านพ่อปู่แม่ย่านะคะ เพราะว่าพ่อปู่อ่ะคงจะชิมแต่นายช่างใหญ่กับแม่ย่าคงจะไม่เดี๋ยวนี้จะหั่นแล้วก็ลวกผักมาทำเหมือนที่เมืองไทยอ่ะข้าวขาหมูอ่ะทุกคนเนาะ คือหนิงอ่ะไม่มีคะน้านะ ก็เลยเนี่ยตัด กระหล่ำดอกมาก็จะเอาใบเนี่ยค่ะทุกคน เพราะว่าเราหนิงปลูกเองก็ไม่ได้ฉีดยาเนาะก้านก็สามารถลวกได้เดี๋ยวจะหั่นหั่นแล้วก็จะลวกไปให้พ่อปู่ทาน แล้วก็จะใส่กระหล่ำไปด้วย นี่ว่าจะทำกระหล่ำผัดไอทอดน้ำปลาที่ พี่ๆบอกนะคะ พี่ๆเพื่อนๆบอกเนาะหนิงว่าจะทำเดี๋ยวค่อยทำเนาะเดี๋ยวลวกก่อนเนาะนี่ ตุน อุ่นๆไว้เดี๋ยวไปเอาหอมชีเอาหอมชีกันค่ะทุกคนเอามาโรยโรยหน้าสวยๆแล้วก็ตำน้ำพริกแซ่บๆนี่หอมชีต้นใหญ่ เกิดเองนะคะทุกคน โอ้ย โดน โอ้ยถ้าแบบปล่อยไว้อาจจะโตกว่านี้นะหนิงเด็ดเอาแต่ใบเนาะ เด็ดเอาแต่ใบดีกว่า ยังไม่เอารากไป ปล่อยให้เขาโตก่อน เดี๋ยวจะเอาพริกไปตำน้ำจิ้มแซ่บๆเริ่มสวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนหนิงอะทำขาหมูตุ๋นไว้แบบเปื่อยๆเลยค่ะทุกคนหนิงก็เลยว่าเออ เอาไปให้พ่อปู่ชิมด้วยดีกว่า แต่ว่าแม่ย่าคงจะไม่ชิมเพราะนายช่างใหญ่ก็ไม่ชอบอะไรมันๆนะ แต่พ่อปู่ชอบมากนะคะ ก็เลยจะเอาเอาไปให้ชิม เดี๋ยวหนิงจะเก็บพริกนะ แล้วก็อีกสักพักหนึ่งก็ไม่กี่ชั่วโมงก็คงจะไปบ้านพ่อปู่แม่ย่าแล้วค่ะ มาหั่นขาหมูกันทีนี้ น้ำจิ้มยังไม่ตำเลย ค่ะ คือแบบหนิงคิดว่า พ่อปู่ต้องชอบแน่เลย แต่ว่ามันมันเย็นแล้วอะเนาะจะให้พ่อปู่ชิมแต่เพาะเฉพาะตรงเนื้อนะคะ ตรงหนังๆ ก็แล้วแต่พ่อปู่เนาะ รู้สึกว่าต้มลงไป หนิงไม่ได้ใส่ผงพะโล้นะคะทุกคน คือหนิงใส่ผง อ่าโทษนะคะเอานี่ก่อน โอ้ยเปื่อยมากอ่ะเปื่อยมากกระดูกหลุดคือเปื่อยมากทุกคนดูหลุดจากกระดูกเลยค่ะนี่ อ่าโอ้โห หลุดมาเลยจากกระดูกใหญ่ๆหืม ตุ๋นกับสองชั่วโมง คือ มันจะมีมันๆข้างบนเฉยๆแต่ข้างล่างอะเนื้อเยอะมากจะเอา จะเอาส่วนที่ ติดมันนี่แยกออกมา ที่มีแต่เนื้อแยกออกไป จะได้เผื่อแม่ย่าชิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแม่ย่าชิมทุกอย่างที่หนึ่งทำทุกคนดูทุกความเปื่อยค่ะนี่นี่จะให้ดู คือนานๆเราทานที่เราต้องสะสมไขมันคือใกล้จะหนาวแล้วโอ้ย <laughs> พูดเอาใจตัวเอง ของโปรด แล้วก็ของโปรดของพ่อหนิงด้วยนะทุกคนโอ้ยคิดถึงพ่อ ทำให้พ่อทานจังเลยคิดถึง คิดถึงเธอแทบใจ จะขาดพูดถึงพ่อน้ำตาจะไหล ตาจะไหลแล้ว สองปีแล้ว จะสองปีแล้ว คิดถึงเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือคิดถึงมาก คือหนิงตุนจนตุนแล้วตุนเล่านะ ใส่ Zimt กระเทียม ผงผักชี นะคะแล้วก็ ผงพริกไทยขาว ซึ่งเราอยู่เยอรมันเราสามารถซื้อได้ตามช็อปของเยอรมันทั่วไปแล้วก็มาตำตำตำใส่กันให้หอมๆไปคั่วในกระทะกับน้ำมันเอ่ยในหม้อ ทุกคน อร่อยหอมแล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปต้มต้มต้มนะปรุงใส่ อ่า ซีอิ๊วขาวน้ำตาลเกลือ เอ่อ อะไรอ่ะ อะไรอีกนะ เอ่อซอสฝาเขียวหรือไม่ก็แม็กกี้ก็ได้นะคะแล้วก็ ผงปรุงรสคนอของที่นี่ก็ได้ในช็อปเยอรมันหาซื้อได้นะคะรสดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เยอรมันจะหาซื้อได้เขาเรียกว่าคนอบรู ต้มไข่ไว้แล้วค่ะทุกคน คือมีหลายคลิปที่หลายๆท่านบอกเลยให้มัดรวบผมหนึ่งต้องขออภัยนะหนึ่งมัดแค่นี้คือหนึ่งเป็นคนผมเยอะมากทุกคนเยอะมากจริงๆแล้วเวลาหนึ่งรวบขึ้นน่ะหนึ่งปวดหัวมากค่ะคือหนึ่งรวบได้แล้วรวบทีนี้แล้วตัวเองก็ปวดปวดปวดบางทีถ้ารวบทั้งวันเพราะแต่ก่อนหนึ่งเป็นครูเนาะ หนึ่งก็จะรวบให้เรียบร้อยรวบทั้งวันกลับบ้านหนึ่งเป็นไข้เลยค่ะทุกคนปวดหัว อีหลี ข้าวขาหมูพิเศษ พิเศษหนักๆอืม ไข่ น่าทานไหมคะทุกคน ไปแล้วค่ะ หอมไหมคะทุกคนหอมขาหมูแม่เหรอ ข้าวขาหมูแม่หอมไหมหอมหอมหอม อ้วน อ้วน หนูกินเยอะหนูอ้วนแม่จะไปแล้วอุ้ยแม่ย่าจัดโต๊ะเสร็จเรียบร้อย ไข่ ไข่แม่ย่านะอร่อยขนมปัง วัว อุ้ยนี่เอาหน่อยอุ้ยมีมีพริกด้วยอ่ะ อืมหมูสดสดหมูสับสดสดค่ะ Spargelsuppe Spargel นี่ไม่ยาทำนะคะทุกคน Guten Appetit ดูแม่ยา ไม่
Streiche, ne? Dann ist hier, als wenn da eine Fliege fliegt.
อืม
Was ist das?
มาม่าไม่เผ็ดเลย ผม
Immer was gegen die Tücher. Ich sage, das ist das Beste, was es gibt.
Nicht, nicht gegen die Tücher, weil
เถียงกันละ
so nass bleibt und nicht aufläuft.
เถียงกันละ bye bye
Wechsel ich die.
ชื่อไปแล้ว อย่าเถียงกัน โอ้ Handtücher auch noch.
Alles Handtücher.
โอ้ป้าป่า พ่อเป็นคนตากผ้า เออ bye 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 ทุกคนดูพระจันทร์สวยไหมคะ ที่รักสวยไหม สวยไหม
Ja, สวย
อีกอ่ะ
Ja, du auch.
พระจันทร์สีสวย ใช่ไหมคะที่รัก
Na klar.
ค่ะ นี่ กลับมาบ้านต้องส้มตำแซ่บๆค่ะทุกคน วันนี้ขอจัดไม่เผ็ดมาก เมื่อวานจัดเผ็ดจัดทุกวันเลยตอนเย็นทุกคน ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะทุกคนขอบคุณมากมาย ที่มาติดตาม T Ning in Germany นะคะ มีความสุขมากๆแซ่บๆๆๆด้วยกันค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ